กูอยู่ข้างล่างให้โจ รอรอ
แนนซี่ฮัลโหล
งึกงึกงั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 กอะ
สามสิบแล้วสามสิบ สามสิบแล้ว
มันเป็น
ต้อง
เรียก
เงงง
สิบอะมัน
มัน
งักอะ
ถึงจะมา
งึกงึกงักงัก
กูไม่ต้องใช้ spirit box คุยเว้ย
มันเป็นงึก งึกงักงัก อ่
อ่ะ
บอกว่า show yourself Nancy อะไรเงี้ย
า Show yourself Nancy แนน น้องแนน
โจโจ้มึงถืออะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ฮะบอกว่าอะไรวะ
น้อง บอกว่า behind where are you where are you
สามสิบแล้วสามสิบแล้ว
where are you Nancy
นี่ให้โยนเพจไอ้เหี้ยเลยนะ
อย่าลั่นดิอย่าลั่นต้อง ให้
where are you
ไม่
ต้องให้ต้องให้โจ้ถ่ายรูปก่อนให้โจ้ถ่ายรูปก่อนแล้วก็ค่อยค่อยโยน
Nancy
ประโยชน์
แล้วก็มาเติม
Hello Nancy Are you
ยี่สิบไป
male or female
เดี๋ยวกูโยนไว้หน้าห้องอ่ะถ้ามันมาให้โจถ่ายก่อนแล้วก็เดิน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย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 
มันใส่ชุดนอนด้วยอ่ะ
โจได้เปล่าได้เปล่า
ได้ได้ได้ใส่ใส่
ไม่ได้ไม่ได้ นักล่าท้าผีต้อง ต้องไว
ต้องโลก
เออต้องลกไว้ก่อน
หมับให้โอ้ย กดรับดิกดรับกดรับ
ฮะกดรับกดยังไงวะ
โลโลโล
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามาไอ้เหี้ย
วู้ฮู้ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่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 
อ้าวหมับควาย
โอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลยโอ้โห
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายอีกถ่ายอีกเออถ่ายอีก
สวยพี่
เอ้
เออ
โอ
ย
โอ้โห้
หมับควาย
ไหว
เฮ้ยแต่น้องคนนี้เขาไม่หล่อว่ะไอ้เหี้ยเขาแบบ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 
โอ้โคตรชัด
ปุบปับปุบปับ
ผีเด็กผีเด็ก
น้องเขา ไม่อยากบวกกับเราอ่ะ
ชัดกว่านี้คือกูต้องคลานไปจุ่มหน้าแล้วก็ถ่ายนะ
มัน
ยังยัง
มันแอมมิเจอร์ไงมันยังเด็กอยู่
มันยังเด็กน้อยเด็กน้อย
ต้องเจอ
จุดธูปไปแล้วอ่ะ Are you there?
จุดเทียนเวียนวนวันทาทุกทิศ เฮียเฮียเฮีย
จุดแล้วก็วนในเขตอดแล้วก็ทน
เฮียเฮียเฮีย อุ้ยกระตุกเฮียอะไรวะน่ะ
จุดแล้วก็วนน่ะ
น้ำเป็นไงน้ำดำไหม
ต้องรอ
น้ำใส
น้ำดำ
ผีออกมาต้องรอผีออกมาหลอกมันก่อนรอบหนึ่งอ่ะ
แจ๋ว
ชื่ออะไรนะ
โรเบิร์ตมาร์ตินส์
ห้องหมดแล้ว
เฮ้ยเจอกระดูกแล้วเจอกระดูกแล้วห้องในห้องในครับ พี่พี่เกมพี่เกมเดินออกมา
ไหนไหนไหน
ตรงมาตรงมาตรงมา
ไหน
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
ถ่ายไปถ่ายไป ไหนวะ
โรเบิร์ต ฮัลโหลโรเบิร์ต
ไหนกระดูกอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บกระดูกไปแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยเยี่ยมามา
โอ้
อุ้ย
ว่ามีคนตายเหรอ
ออกเข้าด้วย
มามาลูกพี่
เจอกัน
ปิดประตูปิดประตูเออ
ใต้ดินเจอกัน
ก็เชิญน้องแก้วออกมาลำ
ลำวง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยมาแล้ว
ลำวงลำลอยกระทง
ไอ้ที่กูถ่ายไม่ทันอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห วิ่งก่อนแล้ว
ที่โยนไม้กางเขนไปไม่รู้โดนไหมอ่ะ
ไม่โดนไม่น่าโดน
วิ่งไปโยนอัดหน้ามันเลยนะแต่เหมือนมันเฉียวหน้ามันไปนิดนึง
ลำวงลำลอยกระทง
ไอ้เหี้ยกูว่าโจโจน่าช็อกสุดแล้ว
ลำวงลำลอยกระทง คือของแบบเต็มเต็ม
Daniel show yourself again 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 please please give me a chance bro
คุยกันก่อนว่ามันออกมาแล้วจะไปไหน
give me a chance อ้าวออกมาก็ออกนี่ดิพี่
หนีไปข้างบนเลย
ออกทันเหรอ
เออหนีไปข้างบน ไม่รู้ไปข้างบนละกัน
โอเคบนนะ
เดี๋ยวผมโยนนางเขนก่อน Hey
เดี๋ยวนี้
Hey talk with us bro Hey don't be shy come on man come on come on you are adult don't be shy anymore bro เดี๋ยวโจจัดดิยั่วยวนหน่อยดิ
โอ้
Are you Yahoo?
อย่าบอก
<laughs> Yahoo Daniel Wilson come on show yourself Daniel
โอ้โยโนยาฮูอ่ะ
Yahoo
โยโนยาฮู
Yahoo my friend Yahoo
ยาฮู แดเนียลแดเนียล
Ow จักรู เอาเอา เอาเอา Daniel เอาเอา
ก็มาแล้ว โอ้ยเตรียมกดเกียร์
Wilson come on my friend come on โอ้าวเหี้ย
โยนของไอ้
ถ่ายอะไรวะ
มันโยนมันโยนจานมันโยนมันโยนจานมาให้
เหี้ย
Daniel โยนจานแล้วโยนจาน
เอ้ ย
นายโยน
โยนโทอาทิตย์
ต้องถ่ายป่ะถ้ามันไล่ถ้ามันไล่ต้องถ่าย
นายโยนจานเหรอนี่
เอ้ยโยนโทอาทิตย์
นายโยน นายโยนจานนี่
โยนโทอาทิตย์อ่ะ
โยนจานทำไมนี่
โอ้ fucking rude fucking rude behave
โอ้ย
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยจะไปแล้วไปดิเดี๋ยวก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยโยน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 
ไหน
เดี๋ยวก่อน
โยน
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ผมผมโยนไปแล้วผมโยนไปแล้ว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ไหนอะ
มาเร็ว
ว้าว
เร็ว
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
หนีหนีข้างหน้าหนีข้างหน้า
ประตูประตู
ไปตู้ไปตู้กี่ชั้นกี่ชั้น
โอ้
ประตูด้วยใครใครอยู่เนี่ยโจ้
อยู่กันหมดอยู่กันหมด
เฮ้ยอย่าเปิดไฟ
ปิดไฟ
เปิดไฟ ปิดไฟดิเฮ้ยไอ้โจ้
ปิดไฟ ปิดไฟดิ
ปิดแล้ว
เอาแล้วที่ใครเนี่ย
ไฟใครวะ ใครวะ
ไฟพี่อะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้เปิด
เอ้ยไฟใครวะ ไม่ใช่ไฟกู เอาเหี้ย
โอเคหมดแล้วหมดแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ได้รูปอีกไหมเนี่ยไปถ่ายไปกินยาแล้วก็หา dirty water ไป
เอ้ยเนี่ย